สบายดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพบพ่อกับน้องแหลอีกแล้วพี่น้องพบพ่อกับน้องแหลมื้อนี้กับพาน้องเพิ่นมากินข้าวพี่น้องน้องน้ำผึ้งเพิ่นกับเพิ่นละตีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดห้านพิธีเรียบร้อยแล้วก็สิเข้าไปเลยพี่น้องโดยไปเลย
บ่เขายังเมื่อยค่ะ
ตั้งออเดอร์ อ่ะสบายดีสบายดี
สบายดี
เลยมื้อนี้ก็
กะสิปรุงไว้ล่ะ
มาฮอดแล้วพี่น้อง
ปรุงบ่
ของน้องเพิ่นมาก่อนเลยเด็กก็ได้
ถ้าปรุงพร้อมกัน ถ้าปรุงพร้อมกันว่าซั่น
มีน้ำล้างมือบ่เฮ้ย
ได้ของ ไปหาล้างเลยอยู่เนาะเลยนำเพิ่นนะอยู่นอกหั้นเด้ เด้เบิ่ง ไปโลด
ไปเบิ่งก็ได้ ไปเบิ่งก็ได้ว่า เดี๋ยวปรุงก่อนเด้อ
ปรุงก่อนโลดนี่ล่ะ เอ้าพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้ ของน้องสาว
อยากกินบ่ละผัก
ให้เพิ่นปรุงก่อน
นางลูกนางอันนี้
บ่เป็นหยังดอกเอาสองต่อเอาพอแหละกินนำกันย้านเพิ่นบ่กิน
บ่ เออ อืม
ผัก
ยาน้ำผึ้งบ่กินผักเนาะ
แม่น อ้าว
นางที่เจ้าบ่อยากใส่บ่
บ่เพราะว่าเพิ่นเอาตั้งกล้อง
เออก็อย่า
ผักอิหยัง อ๋อ ให้น้องสาวปรุงก่อน <laughs> เพราะว่าอันมาเทื่อละอันนั้นเดี๋ยวจะใส่หลายอยู่ไว้ละอันนี้เผ็ดเดะ บ่ใส่หลายปานใด หึ
พริกไทยเด้อมันเผ็ด
แม่นเผ็ดคือกันมันสิหืนๆหลายกับเผ็ดหลาย
เผ็ดบ่
ก่อนอื่นอันนี้มันมีสามอันเนาะ
จิ้มบัดนี้
หลายแท้พี่น้องร้านเพิ่นนี่
ผักก็แบบ เป็นตาแซ่บ
เต็มเลย มีครบเนาะมีผักสลัดแล้วก็ผักเสริม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผักอันนั้น ผักอิหยังเกาะ ผักหอมป้อมบ่บ่แม่น
แม่นแล้ว
หอมป้อมบ่
โอ้ยเนาะกินอยู่กับมือก็ลืมบ่ได้เด้อ
ใส่บ่ นี่ปรุงใส่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันสิเค็ม ใส่หลายเค็มเด้ <laughs> จะมักเค็มบ่ อืม ชิมก่อน ของมักซ้ำ
อันอยู่
ของมักได้พี่น้องเอ้ยน้องสาวนี่มัก
บ่ถึงซ้ำ
พามากินทุกมื้อ
คิดถูได้ค่อยเว้านะ
พามากินทุกมื้อก็ได้ ฮ้อนบ่อีหล่ะ
ของน้องแหลมาแล้วบัดนี้
ให้มันเย็นก่อนบ่ <laughs> กินอันนี้ถ่าก็ได้
เอานี่ลงหลุมก่อนให้มันสุก
ถ้าบ่เอาลงก็ได้
มันสุกอยู่เด้ มันสุกแล้วอีหล่ะ
ซุกอยู่ลูกซุกมันหักซีนมันแดง
โอ้คิดว่าลวกซะดอก
มันเป็นซีนนั้นน่ะเนาะ
ซิมเบิ่งก่อนจังได้ฮู้ว่า มันขาดหยัง
มัน แซ่บแล้วแซ่บแล้วปรุงเอา น้องสาวกินอันนี้ถ่าพี่น้องกินข้าวจี่ แซ่บบ่อีหล่ะ เบิ่งหน้าตัวเองในกล้องพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ มื้อนี้มากินสามคนมื้อนี้
ว้ายเค็ม
ใส่หลายเค็มได้
มันหลงลง เอามาดูนะ
ตั้งนี่ก็ได้ยับออก
ฮะ
เรียกว่าอันนี้ยับออก
เจ้ายังบ่ได้
จะน้อยเพิ่นเอามา <laughs> มาฮอดร้านแล้วได้กินอยู่ดอก เพราะว่า มาเพิ่นก็เอามาให้
เผ็ดอยู่บ่เฮ้ยหมกเผ็ดอันนี้
บักเผ็ดก็หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องพู้นเนาะ บักเผ็ดดิบ
เผ็ดประจักใส่หลายสิกินบ่ได้เนาะ
เผ็ดอยู่ดอก
ยัง
แล้วเปิดเป็นอันนี้ไปเลย
โอ้
แป้งนัว
ไม่เปิดบ่เป็น
<laughs> แป้งนัว ถ้าเพิ่นท่าให้เย็นก่อนจั่งกิน เพราะว่ามันร้อน
ขอกินข้าวเจ้า
อ๋อถ้ากินพร้อมเอื้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่กิน
ไปเลยบ่
<laughs> มาก่อนดิเพิ่นกำลังมา
ยังสิแม่นนี่เหรอ ได้ซื้อนะ 4,000 กีบ
อืม
เออพอซื้อเลย แม่น อืม เออแต่ว่า
ร้อนแท้วะ
ขอบใจขอบใจ
แม่ไม่ได้ก็มา กินมันก่อนเป็นอะไร
แซ่บซิมก่อน
เรื่อยละ
อืม
แล้ว
ลอง
แล้ว
ปลา มาแล้วมาแล้ว
ชิมเฉยคนนี้ดูมันเป็นอะไร
เพิ่นเป็นหวัดมันก็บ่รู้จักรสชาติ อ่ะปรุงก่อน เดี๋ยวพ่อเราไปร้านแนวปรุงนะพ่อเราบ่อืม ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย
อิหยังอันนี้ น้ำตาล อันนี้เด้ มึงเนี่ยกวดเบิ่งเบิดเลย
เพราะว่ามันยังขาดอย่างหนึ่ง
จะยังบ่ทันใส่หยัง
น่ะ
ตัวสิใส่บ่
ใช่
แป๊บนึงนี่แหละ
เอาต้นนี้ก็ได้
อืม มีแต่คนเป็นหวัดบ่นี่
เออนางก็ใส่บ่
ใส่แล้วมันจังหอม
ยังไม่ใส่เป็นนัว
มันกินเบื่อเลยใส่เลย
เดี๋ยวคอยละ กินก่อนเพราะว่าจะกินเบื้องเดียวกันเลย ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ยเอา
ซาว
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อเอิ้นลุงป้าอีละ
ลุงป้าเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ
ลุงป้าเอ้ย
<laughs> มาเด้อมาเด้อติ
แซ่บๆพี่น้อง ปลาหาปรุงแดงแฮง
แซ่บนำกันเด้ อ
แต่ว่าบ่ได้เผ็ดพอดี
ข่อยซ้ำนี่แหละข่อยอันนั้น
อืม
ต้องเขาบ่เห็นน้องจับยับมาในเพิ่นน่ะ
จะยังบ่ได้ใส่มะเขือบ่มือเพิ่นน่ะมันสู้ทุกคน
เอ้า
โอเคได้แล้วได้แล้ว ชิมก่อน
เอาใส่อีกแล้วบ่เออทันได้ใส่
เขาใช้น้ำมันบดใส่ตอน
ใส่หลายเผ็ดได้ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วบัดนี้พี่น้อง
ตั้งแต่มาปรุงหลาย
แม่นเอื้อยใส่มะเขือหลาย
ของห้องนะปรุงพอดีพอดี
เป็นแนวใดน้อ
แซ่บ
ชิมก่อนเลยดู
เป็นหยัง
ตีน คือซื่อๆอยู่ว่ะ
พอดีแล้ว ปลาเพิ่นเป็นหวัด
ก็เลยบ่ได้รสชาติบ่
บ่มีรสชาติ
ถ้ากินจังไดคือจะ
จะกินจางบ่
เด้อ
จะบ่ใส่จะบ่เติมอันเติมน้ำปลา
เหล้า90ชูนะฮะ
พอดีแล้ว
เอาในๆก็เดี๋ยวยังทงหนึ่งเกลือนะ
ติดปากอีหยังนะ กินข้าวจี่ก็ติดปากไปนำ
เขาจางได้
จางบ่ละ
เหล้า 90 นี่
ใส่น้ำปลา
เขาใส่ตัวใดแล้วใส่ตัวอยู่สักหลายเลย
ตัวนี้ เติมลงไปหน่อยนึง
ยังบ่เห็นจากแซ่บๆจาง
เป็นหวัดเลยเนาะมันบ่รู้รสชาติเลยพี่น้อยมีแต่คนบ่สบาย
บ่กินของแซ่บเลย
บ่กินของแซ่บ
อ้าผักก็แบบ คักแฮง
ได้กินผักน้ำเอื้อยนี่
อืม
อื้อหือ ผักอันนั้น
กินอันนี้ก่อน
กินข้าวจี่ก่อนบ่
โอ้ย
จะคมๆนิดหนึ่งเนาะผัก
อืมบางอันก็ขม
คมมากเลยนะ
ยังห่อนอยู่บ่ละเย็นแล้วบ่ กินข้าวจี่ก่อน
ลูกชิ้น
แซ่บ อืม มะนาวเอ้ยรสชาติมันสมเนาะ มันสมแห้ง สลัดพี่น้อง
ชิมลูกชิ้น
บ่ เบิดวะ <laughs> กินอันนี้บัดนี้
อืมคือแบบว่า
สิไข่
เป็นอย่างบ่
อยู่วัดเพิ่นเฮ็ดอิหยังเฮ็ดห้องน้ำบ่
แซ่บหลาย
แซ่บ
คือบ่เห็นสองมื้อสามมื้อสิ
บ่ได้มา
เออ
มาอยู่แต่ว่าบ่ได้มาพี่หั้นนะ
เห็นแต่อ้ายเจ้ามา
อืม เมื่อกี้ก็ มาแล้วก็ซื้อแนวกินมาแล้วก็บ่ได้มาหั้นนะ
อ่า อ้ายเจ้าถามแม่เจ้าจื้อบ่น้องเฮา น้องเฮาเคยมาขายหน่อไม้ยุกูจื้อแล้วแต่ยังน้อยกับใหญ่เนาะ
แม่น อ่า เฮาเคยมาอยู่
เออ
ประมาณปีกายนี่แหละ มากับป้าแต่ว่า
ป้าเออมีผู้หญิงผู้เฒ่าคนหนึ่งอะเนาะพามาขี่รถจักรเนาะ
แต่ว่าเพิ่ นตายแล้ว
เออ
แม่น แต่เก่านะหาหน่อไม้มาแล้วก็สิมาขาย
เออ
แต่ว่ามาขายกับพ่อได้ขายเลยแต่เก่านั้นเลาะ
โยแม่ก็บ่จื้อแล้วว่ะ เออได้ขายบ้านเฮานั่น
แถวพุ่นน่ะบ่ได้ขายว่ะ
อืม
เลาะเบิดมือก็บ่เบิด
อืม
<laughs> มาขายแถวพี่น่ะพอได้ขาย
มันพอได้ขาย
แบบว่าไปหาแต่เช้าแล้วก็ประมาณ9 โมงนี่แหละ
9 โมง 10 โมงสิเจ้าก็มาฮอดแล้ว
อืม สอดแล้ว <laughs> ฮอดยามหน่อไม้แล้วเฮาสิคิดเห็นเพิ่นแล้วว่ะ
อืม อืม อืม
พากันมาหาขายหน่อไม้
อืม ไม่ไหลเนาะเนาะจะตรงมาขาย
แม่น หลายได้แถวเฮือนเฮาพอได้ขายอยู่
เออแม่น กินแซ่บก็เอาโลดเอา
บ่ฮู้มาก่อนเลยนะคะ
อืม อยู่คนละที่ <laughs> แต่ละคนพี่น้องเอ้ย อาชีพบ่คือกันเด้อ จักเฮ็ดหยังก็บ่รู้จักเนาะว่าเคยเฮ็ดหยังมาก่อน
อืม
<laughs> แซ่บอีหล่ะกิน อยากกินข้าว วันตอนแรกจะได้ยังกินข้าว หึ กินกับหยังตอนแรก
มีความสุข
กินห่อส้ม
เลย
อืมแซ่บบ่ แซ่บ กำลังแซ่บ
จะไปใต้สนามพึ่งวัน พากันยากไปทางไหนพายทงนะ ไปกับเมียหมอแมวนะ
ผู้ใดนะ
ตอนแรงวานนี่ได้คำๆย่างไปทางนี้นะ
ไปใส่อีหล่ะ
ไปกับแม่นอ
เออ
ไปเปลี่ยนเงินแม่นอพาไปเปลี่ยนเงินให้สาง
เออเปลี่ยนเงินในสร้าง
ค่าไฟให้สาง
เปลี่ยนเงินค่า
จ่ายค่าไฟ
จ่ายค่าไฟมาจ้ะ
เปลี่ยนในสายมัน
เปลี่ยนให้บัตรพามีบัตรพามีฝาให้สาง
ไปเปลี่ยนน้ำไผ่
เปลี่ยนนำปะแปะ
อืม
เพราะว่าสร้างมาเฮ็ดไฟให้เพิ่นได้วัน
เออวันนี้มาเห็ดไทย
อืมโดย
เมื่อนี้ พี่ยังจะไปเข้าโลกเข้าเราเห็ดกระดูกบาดตัวเอง
จักสิหน่อยมันบาดบ่
แต่เก่าพ่อเอากระดูกสมองให้สะกดจากไปเมื่อเจ้าพ่อมาใส่เป็นใส่เอง กระดูกบาดตัวเองโอ้ แซ่บ
เออบ่ได้ไปทายามันเด้
เป็นหวัดนี่ก็ลวกคอเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ยานั่นยาตัวของมักลาดเอามาแต่อันนั้น นั่งและอันกระตุกหาไปจ้ำทะโลดพอมันวัน มัน กูลืมเลยยาตัวอันลาดเอาให้อัน ใส่
บ่ได้ใช้มังนาว
เออมึงล่างคือแล้วมึงไปเอายานั่นจ้ำ
แต่ร้านมันผสม ส้ม
บ่ได้ใช้เลยแหละ
บะ เรื่องนาวไม่อยู่แต่ขอประทานส้ม
มันติดกันแล้วเขาดึงถูดจ้า เอามันอยู่ในของเขาดึงยังไง
อิ่มไปหน่อยบางเนาะ ยังอยู่แต่อิ่ม
คนนี้บ่
เบื่อยังบ่ได้กินหยังมาเลยเนาะ
แบบนี้แล้วจังจอยนะ
จอยหน่อยไผกะว่าจอย กินน้ำกันบาทหนึ่งมา
โดยพี่น้องตอนนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้พี่น้อง กินกะสิเบิดเลยแหละ โดยก็ขอลาไปละสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ่ะไปนี่นั่นล่ะ
สบายดีลุงป้านี่ล่ะ
สบายดี
โดย
อ้าว
แล้ว